สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นออดิบด่างขาวนะครับ ต้นนี้จะออกโทนประมาณ3สีเลยนะครับ ใบนี้จะสวย ส่วนใบอื่นก็จะด่างบริเวณปลายนะครับ แล้วก็ขอบใบ ก็ตรงบริเวณด้านข้างนะครับ นี่ใบใหม่นะครับเพิ่งกลาง พอดีใบเก่ามันเริ่มทิ้งนะครับ ผมเลยตัดออก ปกติผมจะช่วงที่ให้เขาโตนะครับ ผมจะส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงประมาณ3ใบนะครับต้นนี้ก็ถือว่าด่างใช้ได้นะครับ ที่เปิดใบใหม่มาจากที่ผมตัดใบเก่านะครับ เวลาเขาทิ้งตัวลงเนี่ย ก็ด่างทุกใบนะครับ ถือว่าต้นนี้ สวยนะครับ สวยงามพอสมควรเลย ตรงต้นก็มีด่างบ้างนะครับ ต้องรอใบดูเขาใบใหม่ของเขาเปิดมาอีกนะครับ ให้เขาโตอีกหน่อยหนึ่ง ต้นนี้ก็ประมาณสัก30เซนได้ออดิบผมตั้งใจว่าจะลงดินนะครับ เดี๋ยวจะดูจุดที่จะปลูกก่อนว่าจะลงจุดไหนดี ด่างขาวจะค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต บางคนอาจจะเรียกแบบนี้ว่าด่างสามสีนะครับ ก็แล้วแต่เรียกกันเนาะ